ก็ขอสวัสดีนะคะอย่างเป็นทางการ ก็วันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้เกียรตินะคะกับทางเราแล้วก็สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ทีนี้มาที่ทางนิติพลบ้างอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีวิธีการในการที่จะ รับมือหรือว่าทำยังไงให้เรา ไม่เหมือนเอาชนะคู่แข่งได้ค่ะคือแตกต่างไปหรือทำยังไงอะค่ะ
อย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเราต้องมองว่าโดยรอบคู่แข่งเราเป็นยังไง เพราะสุดท้ายก็คือเขาก็ก๊อปปี้กันไปก๊อปปี้กันมาอยู่ในแวดวงนี้นะคะ ไม่ต่างกันมาก ทำไงถึงจะดีดตัวออกมาจากกลุ่มนั้นได้ เพื่อที่จะให้ได้หาความเป็นแตกต่าง คือเราไปอยู่ในน่านน้ำสีแดงถูกไหมคะ มันไม่มีทางที่เราจะเอาชนะได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลีกตัวออกมาอยู่ในน่านน้ำสีน้ำเงินที่ไม่มีการลบราค่าฟันเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเป็นจุดหนึ่งที่ผู้บริโภคหันมองเราก่อนนะคะ นิติพลเนี่ย เอาง่ายๆเราเอาตัวรอดมาได้ยังไงหนึ่งเลยในเรื่องของคุณภาพของการบริการจะสังเกตเห็นได้เลยว่าทำไมนิติพลถึงราคาเป็นแบบนี้ ทั้งที่คู่แข่งเนี่ยอุ๊ยเขาลดราคาหันราคากันไปกันมาเดี๋ยวฉีดจมูกเหลือ 5,000 อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แต่ทำไมนิติพลยังคงยืนยันราคาอยู่ที่ 10,000 กว่าบาท โดยไม่ลดเลย เพราะว่าถ้าเราลดปุ๊บคุณภาพตกลง นะคะ เพราะแพทย์ที่เราใช้หรือว่าหลายๆส่วน เราใช้ของที่ดีที่สุด เสมือนซื้อของแบรนด์เนมอะค่ะ ก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ หลายๆอย่างมันอยู่ที่การทำความเข้าใจที่ตัวเรากับลูกค้าด้วย และอย่างกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆนะคะดูถูกเด็กไม่ได้เลย อย่างนิติพลคลินิกเนี่ยกลุ่มลูกค้าเรามีหลากหลายมากนะคะ เราอาจจะคิดว่าเด็กพาณิชย์ไม่มีกำลังซื้อแต่เชื่อไหมคะมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว ลูกค้าเป็นเด็กประมาณอายุประมาณม.3 แต่ตอนนั้นเขาแต่งชุดนอกนะคะจะไม่เห็นว่าใส่ชุดของสถาบันไหน เขาก็อยู่ม.3 แต่ว่าไม่ใช่โรงเรียนสายสามัญธรรมดา เพราะว่าเขาไว้ผมไว้อะไรได้นะคะเขาบอกว่าพี่หนูไม่สวยเลย หนูทำยังไงหนูจะต้องสวย พนักงานก็งงๆก็บอกว่าก็ดูแลผิวหน้ารักษาสิวคือเขาจะอ้วน แล้วเขาก็จะผิวคล้ำมาก มากแบบกระดำกระด่างอะค่ะ แล้วก็จะมีสิวเขลอะเต็มหน้า จมูกไม่สวยอะไรคือแบบว่า
อยากเปลี่ยนทุกอย่าง
ใช่ แล้วเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่ม เวลาไปอยู่กับใครเงี้ยเขาจะถูกเปรียบเทียบทำให้เขารู้สึกไม่ดีเขาอ่อนไหวนะคะบอบบางขึ้นมาทันที <laughs> ทีนี้ใช่ พอวันนั้นพนักงานก็แนะนำไปคือแนะนำการรักษาที่ราคาไม่แพงมากให้เหมาะสมกับเด็กนักเรียนคือไม่กี่ร้อยบาท แต่น้องอยู่ๆเอากระเป๋าขึ้นมาวางบนเคาน์เตอร์หนูมีเงินเท่านี้พี่ทำให้หนูสวยได้ไหมหนูขอแค่นิดนึงก็ยังดีนับทั้งหมดเป็นแสนบาทเงินสดนะคะนี่คือกำลังซื้อของเด็กแล้วก็เลยแบบน้องก็มาเล่าให้เราฟังว่าแบบเราก็ตกใจเนาะแบบเด็กสมัยนี้แบบในเรื่องของเงินหรืออะไรอย่างงี้มันดูถูกกันไม่ได้เลยบางคนคีบรองเท้าแตะมาจ่ายเงินเป็นล้านก็มีนะคะนิติพลเพราะเรามีตั้งแต่70ถึงล้านบาท ก็ในส่วนของนิติพลคลินิกอะค่ะสิ่งที่อยากให้ลองมองดูในกลุ่มลูกค้าแบบนี้นะคะก็คือในเรื่องของแบรนด์ loyalty นะคะเพราะว่า ในรูปแบบอย่างของนิติพลเองเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกว่าที่อื่นซึ่งซื้อง่ายจ่ายง่ายจะไม่ใช่อย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีการตัดสินใจหลายๆครั้งก่อนเดินเข้ามาที่คลินิกแต่เมื่อถ้าลูกค้าได้ตัดสินใจมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ปล่อยให้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเด็กนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำให้เขารู้สึกว่าที่นิติพลคลินิกเนี่ยมีเพื่อนมีคนที่ ไม่ดูถูกเขานะคะแล้วก็ บริการเขาเป็นอย่างดีที่สำคัญเนี่ยทั้งคลินิกหรือว่าตัวยาเราก็ได้มาตรฐานซึ่งเราเป็นคลินิกที่แรกนะคะที่ได้รณรงค์โครงการคลินิกคุณภาพทั้งยาและเครื่องมือก็ผ่านมาตรฐานหมดทุกอย่างทำให้ตัวเด็กเองเนี่ยเขาเชื่อใจแล้วก็อย่างหนึ่งที่นิติพลคลินิกที่ปลูกฝังพนักงานของเราเลยนะคะก็คือห้าม prejudge ลูกค้าเด็ดขาดก็คือห้ามตัดสินลูกค้าไปก่อนคุณไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นลูกค้าจะใส่แตะหรือจะอะไรเขามีสิทธิ์ซื้อเบนซ์ได้ทุกคนนะคะถึงตอนนี้ยังไม่มีกำลังซื้อแน่นอนว่าในอนาคตใครจะไปรู้ล่ะคะว่าคนนี้คือเจ้าของกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะก็ข้อมูลที่จากเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะคะในการทำตลาดให้เป็นแบรนด์ที่ครองใจสาวพาณิชย์พิสูจน์ได้จากผลการวิจัยนะคะ